เลือกแป้งยังไงหน้าไม่หยา ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามเล็กพัชรินให้ด้วยนะคะ 1. ควรจะเลือกสีแป้งพับที่สว่างกว่าสีผิว 1 เฉดเพราะเวลาเซ็ตตัวแล้วสีจะออกมาพอดีเลยนะคะ แต่ถ้าเลือกพอดีกับสีผิวเวลาที่เหงื่อออกหรือว่าหน้ามัน จะทำให้หน้าดูหมองดู drop ลง แนะนำให้ไปลองตามเคาน์เตอร์ทดลองนะคะ 2. ควรจะเลือกแป้งที่มีคุณสมบัติให้ตรงกับสภาพผิวของเรา อย่างเช่น คนหน้าแห้ง ควรจะเลือกแป้งที่มีความฉ่ำวาว หรือว่าถ้าคนหน้ามันนะคะ ก็ควรจะเลือกแป้งที่ควบคุมความมันได้ดีเป็นต้นค่ะ 3. เลือกให้ตรงกับจุดที่อยากแก้ไข กลุ่มคนที่มีปัญหาผิวหน้า เช่น ฝ้ากระจุดด่างดำ ต้องเลือกแป้งที่มีส่วนผสมของรองพื้น เพื่อเน้นปกปิด ไม่ควรจะเลือกแป้งเนื้อบางเบา อย่างแป้งฝุ่นโปร่งแสง กลุ่มคนที่ไม่มีปัญหาผิวเลย แต่อยากจะให้หน้าดูขาวใส ควรจะเลือกแป้งฝุ่นก็พอนะคะ ไม่ต้องใช้ถึงแป้งผสมรองพื้น เพราะจะทำให้ผิวดูหนา แล้วก็หนักหน้าด้วยค่ะ กด save คลิปนี้เอาไว้นะคะ ตอนเลือกแป้งจะได้หาเจอ ครั้งหน้านะคะ ถ้าอยากจะได้ไอเดียเรื่องของการเลือก blush on พิมพ์คำว่าเราก็หน้าเด็กซะด้วยเข้ามาเยอะๆนะคะ